คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อเกาะช้างเร่งประชุมหารือเพื่อเตรียมงานในเดือนพฤศจิกายนนี้ เมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง นำทีมโดยคุณนิมิตแว่นแคว้นเร่งประชุมหารือเกี่ยวกับรายละเอียดของการจัดงานเทศกาลศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในที่ประชุมได้พูดถึงรายละเอียดการเตรียมงานในแต่ละฝ่ายที่ได้แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพิธีทางสงฆ์จะมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปด ถึง หนึ่งร้อยเก้า รูป เพื่อให้ลูกหลานได้ทำบุญใส่บาตรและตักบาตรร่วมกัน รายละเอียดเกี่ยวกับอาหารโรงทาน พิธีแจกทาน งานมหรสพต่างๆ เช่น ลิเกแก้บน หนังแก้บน รำถวายเจ้าพ่อ การเชิดสิงโต การเปิดจองเหรียญเจ้าพ่อเกาะช้างสำหรับบูชารุ่นที่หนึ่ง ซึ่งจะมีหลายแบบด้วยกัน โดยผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดตราด เรื่องความพร้อมของสถานที่ เช่น เรื่องที่จอดรถ การบริการประชาชนที่มาสักการะ และประเด็นสำคัญอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้การจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของชาวเกาะช้าง เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด ส่วนเรื่องของรายได้ของการเช่าวัตถุมงคล หรือการบริจาคต่างๆ เพื่อสมทบทุนการจัดสร้างโรงทาน สร้างเก๋งเทวดา และสิ่งปลูกสร้างที่เป็นประโยชน์ต่อผู้มาสักการะ ซึ่งต้องใช้งบประมาณอยู่มาก และจะมีการประชุมอย่างต่อเนื่องกันอีกในวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ เพื่อรูปแบบงาน สาม วัน สาม คืน ของเทศกาลศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง จะเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุด รายงานภาพข่าวโดย ทีมข่าว บี Channel เกาะช้าง People สถานีข่าวท้องถิ่นเชิงการท่องเที่ยวหนึ่งเดียวบนเกาะช้าง